สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายรักร้ายนะคะ เช่นเคยค่ะนำเสนอนวนิยายซีรีส์รักร้ายจากบทประพันธ์ของ tayida grand หากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจอยากอ่านเป็น ebook ไปดาวน์โหลดได้ที่ meb นะคะ meb market dot com นั่นเองค่ะค้นหาชื่อนักเขียนก็จะเจอนะคะขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนักเขียนมาณที่นี้ค่ะ วันนี้เรามาต่อกันที่บัวร้อนซ่อนรักร้ายตอนที่ยี่สิบหกนะคะ บัวร้อนซ่อนรักร้ายตอนที่ยี่สิบหกงานใหม่ วินดี้เบลฟอร์ดวอเตอร์ในร่างของกิริดาแมคคารีเริ่มงานวันแรกหลังจากกลับจากหัวหินที่เธอไปพักผ่อนกับหมอเกลวิน ผู้เป็นคู่มั่นหญิงสาวรู้สึกสบายใจขึ้นตอนนี้หมอหนุ่มนั้นเหมือนจะยอมรับปรับตัวเข้าหาเธอเขาไม่ได้ห้ามเธอเรื่องการทำงานนั่นอีกแต่ก็จะมีแค่บางอย่างที่เปลี่ยนไป นั่นก็คือเธอหลงรักเขามากกว่าเดิมหลายสิบเท่า คิดถึงเคลวินแมคคารีทีไร หญิงสาวก็อดจะแก้มร้อนเผาไม่ได้เขาช่างเอาอกเอาใจเธอจนรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นเจ้าหญิงไปแล้วมักจะปลุกเธอตอนเช้าด้วยจูบอ่อนหวานในทุกวัน บางครั้งก็ทำให้เธอเคลิ้มด้วยในตาที่จ้องมาด้วยสายตาของความรักและความหวงแหน เธอคิดว่าเขาช่างเป็นชายหนุ่มที่มีเสน่ห์ล้นเหลือเธอไม่คิดว่าชาตินี้เธอจะหาเจอ นี่ทำให้เธอต้องแก้มร้อนจัดทุกทีที่เห็นเรือนร่างที่เปลือยเปล่าของเขานั่นเอง เธอไม่คิดว่าเธอจะกลายเป็นผู้หญิงไร้ยางอายถึงเพียงนี้เธอหลงเขาจนแทบหัวปักหัวปั๊มไปแล้ว อดคิดจะเวทนาตัวเองไม่ได้ ยามที่เหนื่อยจากงานนั้นเขาก็ไม่เคยหงุดหงิดใส่เธอสักครั้งจะมีแต่แค่เรื่องของเกรเบลแพทิน่าที่ทำให้เขาหัวเสียได้ง่ายมากแต่ก็นั่นล่ะเขาควบคุมอารมณ์ได้ดีทีเดียวเขามักทำให้คนอื่นเกิดความเกรงใจได้ง่ายมากแค่นั่งนิ่งๆไม่ตอบโต้ใดๆแม้แต่มาดามแมคคารีมารดาของกิริดาเองก็ยังต้องเกรงใจเขา เอ่อฉันแจ้งลงตำแหน่งฝ่ายบัญชีนะคะคุณกำพลนี่มันตำแหน่งเลขาคงเข้าใจผิดแน่ๆค่ะ กิริดาแมคคารียกมือลูบผมตัวเองเบาๆพลางนิ้วหน้าด้วยความไม่เข้าใจกับคำสั่งที่เพิ่งได้จากพนักงานฝ่ายบุคคลของแพทิน่าคัมปานี ชายหนุ่มคนแปลกหน้าร่างสันทัดยิ้มให้เธอ ไม่ผิดหรอกครับคุณกิริดาชั้นสี่ตึกซ้ายมือครับเชิญครับ หญิงสาวนิ้วหน้าด้วยความสับสนกับงานที่ได้รับมานั่นเธอมองกระดาษในมืออย่างไม่เข้าใจนักแต่ก็ยังคงทำตามชายหนุ่มแปลกหน้าคนนี้ด้วยความมีมารยาท เธอไม่แน่ใจนักว่านี่คือความผิดพลาดจริงหรือเปล่า หัวสมองของวินดี้เบลฟอร์ดทำงานเร็วจีเมื่อเห็นภาพหญิงสาวอีกคนหนึ่งนั่งอยู่บริเวณหน้าห้องใหญ่ เมื่อเธอตามคุณกำพลขึ้นลิฟต์มาถึงชั้นนี้ ในตาของกิริดานั้นเบิกกว้าง พร้อมความคิดที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น นั่นคือบัวบุษบาแน่แล้ว หล่อนนั่งอยู่หน้าห้องนี้แปลว่า หล่อนยังคงเป็นเลขาให้กับเกรเบลแพทตินา คุณแป้งหวานเชิญค่ะ บอสกำลังรออยู่ บัวบุษบานั้นยกมุมปากยิ้มให้เธออย่างมีมารยาททว่าแววตากลับเป็นแววตาของคนที่จมอยู่กับความคิดของตนเอง ดวงหน้าหวานหวานงดงามที่เธอเคยเห็นนั้น มีความหม่นหมองซ่อนอยู่ มันปกปิดไว้ไม่ได้เลยสักนิด เหมือนว่าหล่อนตกอยู่ในความเสียใจอะไรสักอย่าง แบม เธอเรียกชื่อนี้ในลำคอที่กำลังขมจัด เห็นดวงหน้าหวานนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ก็อดจะสะท้านใจไม่ได้ หล่อนอาจรู้สึกผิด หรือไม่ก็ ความคิดของหญิงสาวสะดุดลงเมื่อเห็นร่างสูงนั้นก้าวมาจากด้านในห้องใหญ่ อ้าว แป้งหวานมาแล้วเหรอ เข้ามาสิ อาแพทรออยู่นะ เสียงรื่นเริงนี่ก็เช่นกัน ทำให้กิริดาถึงกระหันมามองเขา หลังจากที่มัวแต่กวาดสายตาสำรวจหญิงสาวคนตรงหน้านี้อยู่นานสองนาน คุณแพท แขนของหญิงสาวถูกรั้งอย่างง่ายดายให้เดินตามแรงฉุดเขาเข้าไปในห้องทำงานขนาดใหญ่แห่งนี้ เกรเบลแพทติน่าอยู่ในชุดทำงาน มีแค่เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีฟ้าอ่อน กางเกงสแล็กสีดำ รับรองได้ว่าเขาต้องใช้แบรนด์หรูยี่ห้อดังแน่นอน นี่โต๊ะทำงานของแป้ง ชอบไหม อ๋อค่ะ แต่ว่าที่ฉันอยากได้มันไม่ใช่ตำแหน่งเลขา หรือว่าคนชงชาหรอกนะคะ ฉันชอบตัวเลขมากกว่า คำตอบนี้ทำให้ชายหนุ่มหัวเราะด้วยสีหน้ากระจ่างไปด้วยรอยยิ้มขบขำ มันทำให้เขาแทบกลายเป็นชายหนุ่มเจ้าเสน่ห์คนเก่า ที่เคยตามตื้อวินดี้เบลฟอร์ดคราวก่อนนั้น นี่คุณเลิกเศร้าแล้วเหรอคะคุณแพท หญิงสาวอดจะถามไม่ได้ ลืมสนใจเรื่องสิ่งที่ได้มานั่นเสีย หมายถึงอะไรแป้ง เรื่องวินดี้น่ะเหรอ แน่นอน ความรักไม่ได้เกิดขึ้นและลืมขึ้นได้ง่ายๆนะ ไม่เหมือนแป้งนี่ เคยหลงรักอาแพท แล้วก็หันไปหาเคลวินทันที ลืมอาแพทไปหมด แค่อาแพทเรียนไม่กี่ปี สีหน้าคนพูดนั้นราบเรียบ เกินกว่าหญิงสาวจะคิดว่านี่คือการตัดพ้อต่อว่าหรือประชดประชันใดๆ เธอสบตาคู่สวยของชายหนุ่มอยู่นานทีเดียว เห็นสายตาแปลกประหลาดนั้นก็ทำให้นึกเห็นใจไม่น้อย แย่นะคะ ถ้าคุณต้องติดอยู่ในอดีตต่อไปแบบนี้ ฉันขอโทษค่ะคุณแพท ที่มานี่ฉันไม่ได้ต้องการแย่งตำแหน่งของแบม เอ่อ คุณบัวบุษบาของคุณเลยนะคะ งานเลขาฉันไม่เก่งสักนิด มนุษยสัมพันธ์ของฉันค่อนข้างติดลบด้วยซ้ำ ขอตำแหน่งในแผนกบัญชีให้ฉันน่าจะเหมาะกว่านะคะ ชายหนุ่มแค่ยิ้มขำออกมาบนมุมปากเล็กน้อย หรือแป้งกลัวว่าเครวินจะหึง ถ้าต้องมาทำงานในห้องนี้กับอาแพท เธออึ้งกับสีหน้ารู้ทันของเขา ตอบออกไปโดยไม่ทันคิดว่า เครวินเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะ เขามีเหตุผลพอหรอกนะคะ และนี่ก็แค่งาน งั้นก็ไม่ต้องกังวล แป้งหวาน อาแพทต้องการให้เราทำงานในนี้ รับงานมาจากแบมและส่งให้อาแพทอีกที ชงชาร้อนๆ ไม่ก็รับโทรศัพท์บางครั้ง เธอรู้สึกเหมือนตนเองกำลังตกหลุมพรางของชายหนุ่มคนนี้เข้าอย่างจังทีเดียว ทำให้พูดอะไรไม่ออกเลยสักคำ ได้แต่กวาดสายตามองโต๊ะทำงานตัวนี้ ด้วยความวิตกกังวลอยู่ลึกๆ แล้วทำไมคุณต้องกลองขนาดนี้คะ ปกติแบมก็กลองให้คุณอยู่แล้วนี่คะ ก็บอกแล้วไง อาจจะให้แบมย้ายไปประจำที่บอสตัน แบมกำลังหดหู่ เธออยู่คนเดียวในบ้านแสงดาวนั้นหลังจากเสียวินดี้ไป คืนทิ้งไว้นานแบมอาจเฉาตายก็ได้ การสูญเสียมันทำให้คนเราสิ้นหวังได้ แต่ว่าฉันอาจไม่ได้ทำงานนี้ได้นานนะคะ อีกหน่อยถ้าแต่งงานกับเกรวิน ฉันอาจต้องเลิกทำงาน สีหน้าของเกรเบียลไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย สบตาเธออยู่อึดใจ เขาฉีกยิ้มจนดวงตาเป็นประกาย นั่นยังอีกนานไม่ใช่หรือไงแป้ง ไหนว่ายังไม่อยากแต่งงาน กิริดาพยักหน้ารับอย่างยอมรับกับคำพูดนี้ ฉันแค่อยากทำงานสักพัก ยังไม่อยากอยู่บ้านเลี้ยงลูกหรือเป็นแม่บ้านอะไรแบบนั้น แป้งยังเด็กเกินไปที่จะทำอะไรแบบนั้นได้ เชื่ออาเหอะ ทำงานก่อนเริ่มเลย กาแฟร้อนๆสำหรับเช้านี้ของอาแพท ทูนหัว เดี๋ยวนี้เลยนะ ร่างสูงๆนั้นเดินกลับไปประจำเก้าอี้ประจำตำแหน่งเขา หลังจากชี้ให้เธอมองห้องเล็กๆอีกฝั่งหนึ่ง มีประตูเชื่อมทางกันอยู่ น่าจะเป็นห้องครัว เธอจำใจวางแฟ้มเอกสารที่ถือติดมาด้วย พร้อมกระเป๋าสะพายวางบนกับโต๊ะทำงาน หันกายเข้าไปในห้องด้านข้างนี้อย่างครุ่นคิด เธอคิดว่างานที่เกรเบลเสนอมานั้น ไม่ใช่ตัวเธอเลยสักนิดเดียว แต่สำหรับวินดี้เบลฟอร์ดแล้ว ไม่มีอะไรที่หล่อนทำไม่ได้ ดังนั้นเรื่องพวกนี้ หญิงสาวคิดว่าคงต้องใช้เวลาอีกหลายวัน กว่าจะชินกับงานนี้ ไม่แน่ว่าเธอจะหาทางเลียบๆเคียงๆถามไถ่ถึงการตายของวินดี้เบลฟอร์ดวาเทอร์กับบัวบุษบาอาจจะป่วนประสาทหล่อนสักนิด เธอคิดพลางยกมุมปากยิ้มในตาเจิดจ้าขึ้นมาอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว ฆาตกรจะอยู่อย่างลอยนวลได้ยังไงล่ะ กลับมาที่ห้องใหญ่แห่งนี้อีกครั้งพร้อมกาแฟร้อนที่กดจากเครื่องนั่น พร้อมกับน้ำตาล ไม่เอาครีมเทียมหรือนมสดนะคะคุณแพท กิริยานั้นก็นุ่มนวลเมื่อสบตาที่ยิ้มได้ของชายหนุ่มแวบหนึ่งเห็นร่องรอยพึงพอใจปรากฏอยู่ก็เลยทำเป็นกวาดสายตามองรอบๆทำเป็นสนใจกับสิ่งที่ประดับอยู่ข้างฝานั้นเล็กน้อย นี่ฝีมือของวินดี้เธอชอบภาพวาดเป็นงานอดิเรก เขาบอกเล่าเสียงอ่อนก่อนจะส่งรอยยิ้มมาให้เธออีกครั้ง เมื่อหลายวันก่อนอาไปที่บ้านมัคคารีเห็นภาพที่แป้งวาดนั่นก็อดสงสัยไม่ได้ถามหน่อยเหอะรู้จักบ้านแสงดาวด้วยหรือไงถึงได้วาดออกมาเหมือนขนาดนั้น ถามเรากับไม่ต้องการคำตอบนักเพราะคนถามยังคงก้มหน้าสนใจกับคอมพิวเตอร์ตรงหน้า แล้วกาแฟนี่รู้ได้ไงว่าอาแพทไม่ชอบครีม เธอเลือกที่จะไม่ตอบคำถามนี้อีกครั้งหญิงสาวพูดไม่ออกได้แต่นั่งนิ่งไปหลายอึดใจ แต่เขาก็ไม่ได้เงยหน้ามามองเธอเลยได้แต่จ้องมองดวงหน้ากระด้างที่สนใจกับงานตรงหน้านั่นขณะที่คิ้วดกหนานั้นขมวดเข้าหากันเล็กน้อย พบว่าทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบกริบราวกับปราศจากสิ่งมีชีวิตในห้องใหญ่นี้ชายหนุ่มเป็นฝ่ายเงยหน้ามาสบตาเธออยู่เกือบอึดใจก่อนที่เขาจะยิ้มออกมา เคลวินแค่ถูกแป้งบังคับเรื่องมั่นหมายนั่นแต่แป้งมีสิทธิ์ในการตัดสินใจอยู่เสมอนะคุณปู่ยังต้องการให้เราเหมือนเดิมส่วนเรื่องวินดี้ อาเคยบอกแล้วนี่อารักวินดี้แต่นี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเราสักนิด หญิงสาวอึ้งไปนานหลังจากทำท่าจะอ้าปากถามเขาบางอย่างแต่เหมือนชายหนุ่มจะเข้าใจดีกับความรู้สึกเธอยามนี้ เคยคิดไหมว่า แป้งต้องทำยังไงถ้าเคลวินกับหมอละลินเป็นคู่รักกันจริงๆ ตอนนั้นแป้งอาจจะแค่กำจัดหมอละลินให้พ้นทางไปได้ง่ายๆเพราะอำนาจลูกสาวเจ้าของหุ้นส่วนใหญ่อย่างพอกแมคเคอรี่ แต่ที่แป้งไม่มีวันรู้ก็คือพวกเขาสองคนรักกันมานานตั้งแต่เป็นนักศึกษาแพทย์ ทำใจไว้บ้างล่ะ อาไม่อยากให้แป้งต้องเจ็บปวดเหมือนอาที่ต้องถูกคนรักทรยศแบบนี้ ความเงียบเกิดขึ้นอีกครั้งจนได้ กิริดาแมคคารี นั่งที่โต๊ะทำงานอย่างความรู้สึกแปลกแยกไม่น้อยสิ่งที่ชายหนุ่มพูดมาทั้งหมดนั้นแปลว่านอกจากแป้งหวานแล้วหมอเคลวินยังมีแฟนเก่าเป็นหมอละลินที่เป็นต้นเหตุทำให้กิริดานั้นนอนเป็นผักในโรงพยาบาลนั้นตั้งหกเดือนงั้นสินะ หญิงสาวเลื่อนแฟ้มงานที่กองอยู่นั้นมาอ่านให้ผ่านสายตาไป พยายามสุดๆที่จะหลุดจากความคิดฟุ้งซ่านพวกนี้ เธอต้องหาอะไรทำก่อนที่จะหงุดหงิดมากไปกว่านี้ คำพูดไม่กี่คำของเกรเบลแพทินาที่พาดพิงถึงหมอเคลวิน สามารถทำให้ต่อมความหึงหวงของหญิงสาวทำงานหนักจนได้ เธอไม่ได้เห็นสายตาอันสาสมใจของชายหนุ่มที่ปลายหางตามองมาที่เธอก่อนจะยิ้มพอใจกับผลงานชิ้นนี้มากมายทีเดียว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นที่โต๊ะทำงานเธอ เรียกให้กิริดาต้องตื่นจากห้วงความคิด เธอเผลอสบตากับชายหนุ่มที่จ้องมองมา พลางยิ้มให้นั่น ทดลองงานสามเดือนนะแป้ง ถ้าไม่รอดจริงๆ อาจจะให้ไปอยู่ฝ่ายบัญชี เขาพยักหน้าให้เธอรับโทรศัพท์จนได้ กิริดานั้นแอบถอนหายใจ ก่อนจะยกหูมันขึ้นมาเอ่ยออกไปด้วยความพยายามที่จะทอดเสียงให้มันอ่อนหวาน เมื่อได้ยินเสียงของเลขาสาวที่ดังขึ้นตามสาย สายจากคุณเบนสันค่ะ ต่อเข้ามาเลยค่ะคุณบัวบุษบา หญิงสาวยกมุมปากยิ้มกับถ้อยคำอ่อนหวานของคนที่อยู่หน้าห้องนั้น ความสนใจของหญิงสาวนั้นถูกความต้องการบางอย่าง จากบัวบุษบานั้นดึงไปหมด ให้มันรู้ไปว่าเธอทำงานง่ายๆแบบนี้ไม่ได้หญิงสาวกรอกเสียงสนทนาเป็นภาษาอังกฤษลงไประรัวกับคนแปลกหน้าที่เรียกตนเองว่าจอห์นเบนสัน ก่อนจะดิ้วหน้าลงเล็กน้อย ที่ปลายสายนั้นทำท่าแปลกใจกับการที่ต้องเจอกับเลขาของแพทติน่าถึงสองคน จากการสนทนาทำให้หญิงสาวได้รู้ว่าเกรเบลแพทติน่ากำลังมีธุรกิจใหญ่ร่วมกับหนุ่มชาวต่างชาติรายนี้ในด้านแฟชั่น เขาจะร่วมลงทุนในการผลิตชิ้นงานในด้านเครื่องประดับสินค้าแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งที่กำลังพุ่งแรงในกลุ่มวัยรุ่น คุณชื่ออะไรครับ มิส ผมจอห์นเบนสัน คอนสตินซัน เรียกจอห์นก็ได้นะครับ คนทางปลายสายทำท่ามีมนุษยสัมพันธ์ดีเกินเหตุ เมื่อการพูดคุยลุกลามไปในเรื่องกลุ่มธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าและเครื่องประดับ ดูเหมือนว่าจอห์นจะชื่นชมกับการสนทนาของคนแปลกหน้าของเธอไม่น้อย เขาคุยถามถ่ายเรื่องส่วนตัวพอประมาณฉันกิริดาแมคเคอรี่ค่ะ เรียกกรีดาได้ ดูท่าชื่อไทยคุณคงเรียกยาก เธอบอกพลางยิ้มกับโทรศัพท์ สำเนียงภาษาของจอห์นนั้นออกจากอเมริกัน เธอคิดในใจ กรีดา นั่นแปลว่าที่รักไม่ใช่หรือไง คุณมีแฟนแล้วเหรอ โทษทีนะ ผมแค่อยากรู้ หญิงสาวอดจะหัวเราะไม่ได้ ก่อนจะชะงักไปเมื่อสบตากับคนที่จ้องมานั่น เธอรีบปิดการสนทนาด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวานพอให้ประทับใจกับคู่สนทนา ก่อนจะรีบจดโน้ตบางอย่างลงสมุดเล่มเล็กๆ หันมาสบตากับชายหนุ่มอีกคน ตอนนี้ร่างสูงๆของเขาก้าวมาเท้าแขนกับโต๊ะทำงานของเธอ พลางยื่นหน้ามาใกล้ อ่าคุณเบนสันจะลงเครื่องที่สุวรรณภูมิมะรืนนี้ห้าทุ่มครึ่งนัดทานมื้อเที่ยงที่โรงแรมพีจีแกลนวันที่ เอ่อเขาอยากคุยกับคุณเรื่องงานแฟชั่นที่จะมีขึ้นในกรุงเทพกลางปีนี้ค่ะ อ่าฉันทำพลาดตรงไหนบ้างคะคุณแพท ชายหนุ่มส่ายหน้าไปมาก่อนจะยิ้มให้เธอด้วยท่าทีพอใจ ไม่มีเลยแป้งอาไม่คิดมาก่อนเลยว่าวินดี้จะสอนได้เก่งขนาดนี้ก่อนนี้ภาษาอังกฤษของแป้งแย่มากไม่ชอบพูดภาษาอังกฤษด้วยซ้ำแต่นี่เซอร์ไพรส์จริงๆในตาคมกริบทั้งคู่นี้ทอดจับที่ใบหน้าของเธออยู่นานจนน่าอึดอัด แต่หญิงสาวพยายามยิ้มรับด้วยสีหน้าราบเรียบ ขนาดเรียนแค่ไม่นานแล้วก็นอนแช่ในโรงพยาบาลตั้งหลายเดือนแป้งยังเก่งขนาดนี้หรือว่าความทรงจำกลับมาหมดแล้วเหรอ เธอนิ่งแทนคำตอบก่อนจะยิ้มรับคำนี้อีกครั้งเปลี่ยนเรื่องคุยในทันทีทันใด เอ่อแสดงว่าฉันมีหวังผ่านโปรเหรอคะคุณแพท แน่นอนสิอาแพทจะปล่อยให้แป้งตกงานได้ยังไงล่ะตั้งใจเลยล่ะทูนหัว ร่างสูงๆนั้นผละไปจากตรงนี้หันกายกลับไปที่โต๊ะทำงานใหญ่นั่นอีกครั้งท่าทีเงียบขรึม ทิ้งให้หญิงสาวมองตามจนเขาหันมาเลิกคิ้วใส่เธออีกครั้ง นั่นสิให้ใครไปรับจอนดีล่ะเครื่องลงตั้งดึกนะแล้วเกิดเขาอยากแวะดื่มล่ะ อ่าฉันไม่รับโอทีนะคะคุณแพทไม่งั้นเคลวินบ่นแน่ หญิงสาวรีบบอกอย่างนั้นมีผลทำให้ชายหนุ่มกระตุกยิ้มขำออกมาจนได้ เคลวินไม่บ่นหรอกนาแป้งอาจจะบอกเขาเองเขาต้องเข้าใจสิว่านี่เป็นงาน แต่ว่า เลขากับบอสต้องทำงานร่วมกันนะแป้งอาอยากให้แป้งเก่งงานเร็วๆก่อนที่แบมจะย้ายไปที่อื่น ทำไมแบมเอ่อคุณแบมต้องย้ายล่ะคะที่บ้านจะปล่อยร้างหรือไงคะ แบมอาจขายทิ้งก็ได้ ขายทิ้งเหรอคะแบมจะขายบ้านแสงดาวเป็นไปไม่ได้ เธอผุดลุกอุทานออกมาด้วยความหลงลืมตัวเสียงห้วนจัดในทันที ทำไมจะไม่ได้ล่ะแป้ง นั่นเป็นบ้านของเธอนะ ตอนนี้ไม่มีวินดี้แล้วเธอคงจะเหงา ไม่มีทางค่ะอย่างแบมล่ะคะจะรู้สึกอะไรแบบนั้นได้เธอรักบ้านแสงดาวจะแย่ไม่มีทางที่เธอจะขายแน่ แวบหนึ่งที่คิดขึ้นมาได้นั้นเธอส่งเสียงโต้ตอบออกไปด้วยน้ำเสียงเยาะหยันถึงคนที่ถูกเอ่ยถึงนั่น ที่จริงแบมกำลังจะรื้อด้วยซ้ำอาจทำตึกหรือคอนโดให้เช่าแม่ก็ขายให้กลุ่มนายทุนที่ตรงนั้นมีราคานะอย่างน้อยก็หลายร้อยล้านถ้าคิดแค่ราคาประเมินแล้วก็แต่อาไม่ซื้อแน่อาไม่ต้องการเจ็บปวดกับความหลังอีกแล้ว หญิงสาวกลับเถียงไม่ออกสักคำสบตากับเกรเบลแพทิน่าเขายังยืนเท้าสะเอวยืนอยู่โต๊ะทำงานของเขาทอดสายตามองมาที่เธออย่างเต็มไปด้วยความเจ็บปวดในแบบที่แม้แต่กิริดาก็ต้องเงียบเสียงลงไม่กล้าแย้งใดๆออกไปอีกเลย อาจจะไปทานมื้อเที่ยง แคนทีนอยู่ชั้นแปดรู้หรือยังล่ะแป้ง คุณกำพลคงบอกรายละเอียดหมดแล้วใช่ไหม ค่ะ ทราบแล้วค่ะ อ่ะ งั้นหลังบ่ายโมงค่อยเจอกันนะ ร่างสูงๆของชายหนุ่มผละจากห้องนี้ไปง่ายๆ ทำให้หญิงสาวได้แต่อึ้งกับท่าทีของเขา ทว่าเธอกลับถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เมื่อพ้นจากสายตาอันเจ็บปวดของเขามาได้ โปรดติดตามบัวร้อนซ่อนรักร้ายใน อี พี ถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดสติ๊กเกอร์ กดติดตามช่อง เพื่อจะไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนถัดไปค่ะ